ใครที่อยากลดความอ้วนเนี่ยลองกินไข่เป็นอาหารเช้าดูนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะกินไข่ต้มไข่ดาวไข่เจียวเนี่ยเป็นอาหารเช้าทุกวันเนี่ย ชีวิตมันคงเซ็งน่าดูนะครับวันนี้เราเลยทำ ไข่กระทะทรงเครื่อง เป็นอาหารสไตล์ยุโรปอัปเกรดความไฮโซของมื้อเช้าของเรา ด้วยความที่เราจะกินกับบาเก็ตที่เอาไปย่างให้เกรียมหอมๆนะครับเราก็ มาเริ่มทำบาเก็ตกันก่อนเวลาเราทำไข่กระทะเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องเสิร์ฟทันที สองแผ่นพอ น้ำมันมะกอกนะครับ กระทะเนี่ย ร้อนจัดๆตั้งไว้เลยเรา ซัดโลด ซัดโลด ดูดิ โอ้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เท่านี้เอง เสร็จ ขนมปังบาเก็ตเรียบร้อยนะครับเราจะมาเตรียมเครื่องของไข่กระทะให้เรียบร้อยก่อนนะครับก็จะมีกระเทียม ใช้แค่กลีบเดียวเป็นกระเทียมจีนเอาสไลด์บางไว้ เนี่ย พักไว้กระเทียมเสร็จปุ๊บหอมใหญ่ สับละเอียดเลย พักเอาไว้พริกเนี่ยหลากสีสันมีเขียวเหลืองแดงใช้แค่ประมาณครึ่งหัว ชุบ วิธีการก็คือว่าเราหั่นเป็นเส้นก่อน จากนั้นก็หั่นขวาง เท่านี้เองมีแดง มีเหลือง ตอนนี้ใครไม่ทำตามกฎจราจรนะครับระวังโดนนะ ละเอียดดีแล้วแล้วก็ มะเขือเทศ โอ้ วันนี้ลงทุนนะครับซื้อมะเขือเทศแบบ ดูดีไฮโซ แต่ว่า ใช้มะเขือเทศปกติมะเขือเทศที่เป็นมะเขือเทศเนื้อได้เลยนะครับของไทยแต่เลือกที่มันแบบ สี แดงจัดๆหน่อยจะได้ออกรสหวานนำ เราจะมาหั่นเต๋าเหมือนกันนะครับแต่เอาแต่เนื้อไม่เอาเม็ด วิธีการก็คือหั่นสี่แบบนี้ แล้วก็พอเม็ดออกแล้ว หั่นให้เป็นเส้นเหมือนกัน ปุ๊บ แล้วก็หั่นเป็นเต๋า สุดท้ายแล้วพริกชี้ฟ้านะครับพริกชี้ฟ้าเนี่ยให้ความเผ็ดแต่ไม่เผ็ดจัด เราก็จะสับละเอียดใช้แค่1ช้อนโต๊ะเอง เรียบร้อย เครื่องครบพอถึงจังหวะลงกระทะนะครับเราจะใช้กระทะที่สามารถเสิร์ฟได้เลยนะครับจะได้เข้าคอนเซปต์ไข่กระทะนะครับวันนี้เราก็มีกระทะแบบนี้ น้ำมันมะกอก ใส่นิดหน่อย ลำดับการลงผักที่เราเตรียมนะครับเราจะเอาของที่สุกยากลงก่อน นี่กระเทียมหอมใหญ่พร้อมกันเลย พอหอมใหญ่เราเริ่มใสนะครับ ตามได้เลยพริกอะไรบ้างแดงเขียว เหลือง เราจะให้ผักของเราทุกอย่างในสุกนุ่มกำลังดีนะครับ แล้วก็ มะเขือเทศ พริกชี้ฟ้า ใส่น้ำเติมเข้าไปนิดนึงนะครับ เมื่อผักสุกนุ่มนะครับก็ถึงเวลาปรุงรสกันเลยซอสมะเขือเทศ tomato paste เกลือเนี่ยหยิบมือพอ พริกไทย โอ้ แค่นี้เองเราก็ คนส่วนผสมให้เข้ากันพอ ขั้นตอนสุดท้ายก็ ยัดเนยลงไปนะครับ เนยเนี่ยจะเป็นกาวใจนะครับทำให้ รสชาติทุกอย่างที่อยู่ในกระทะเนี่ยนะมัน กลมกลืน ทำความสะอาดขอบหน่อยเพราะว่าเราจะเสิร์ฟกระทะนี้ให้ทุกคนกินเลย พอเราทำทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วนะครับเราจะ เกลี่ยตรงกลางให้เป็นรูนะครับตอนนี้ถึงไฮไลท์ของงานแล้วนะครับเรากำลังจะใส่ไข่แล้วนะครับ ไข่เราลงไปแล้วนะครับใช้ไฟ อ่อนๆค่อยๆให้ไข่เนี่ย สุกๆๆจากข้างล่างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพื่อป้องกัน1คือไข่ไม่ overcook 2คือว่าเครื่องผัดของเราไม่ไหม้นะครับ ตอนนี้นะครับไข่ของเราเนี่ยสุกมาจากข้างล่างกำลังดีแล้วสุดท้ายเลยเนี่ยเราจะให้ไข่แดงเราแบบสุกแบบตัดออกมาแล้วไหลเยิ้มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะปิดไฟแล้วก็ปิดฝาป้าบเขาให้ แค่นี้เองทิ้งไว้สักประมาณสัก 3-5 นาทีก็พร้อมเสิร์ฟ น่าจะครบเวลาแล้วนะครับแวบโอ้โห ของเราเนี่ยไข่ของเราสุกกำลังดีสังเกตว่าไข่แดงยังเด้งได้อยู่นะครับ ยังมีชีวิตอยู่เลยตกแต่งเพิ่มอีกนิดนะครับ เพื่อเพิ่มอรรถรสของจานนี้ก็จะมี เบคอนผักชีเสิร์ฟกับบาเกตนะครับโรยพริกไทยดำเล็กน้อยราดด้วยน้ำมันมะกอก Virgin Olive Oil เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ ไข่เนี่ย ไข่ขาวสุกนุ่ม กำลังดีไม่แข็งเลย ไข่แดงไหลแบบที่ผมชอบ ขนมปังบาแกตกรอบนะครับ กินกับเบคอน แล้วก็เครื่องผัดที่เราเตรียมเอาไว้ ผักชีเนี่ยช่วยชีวิตได้มากทำให้แบบ จานนี้มันแบบ สดชื่น อร่อยมาก เมนูสุดท้ายกับข้าวต้มซี่โครงหมูร้อนๆกำลังรอทุกคนอยู่ติดตามนะครับ